แต่อีผู้หญิงแต่อีผู้หญิงมัน
อืมโอเคสวัส
แต่มัน
ดีทุกคนกันด้วย
อืมอืม
อ้าว สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้ก็จะมาเล่น Bedwars ซึ่งในการเล่น Bedwars ครั้งนี้เราก็ <laughs> น้ำขี้มูกไหลไม่ใช่น้ำอะไรไหล
นะ
ก็อาจจะมีเสียงรบกวนอย่างอื่นเข้ามา ไปเนี่ย
ไปเข้าห้องไปเลย
เข้าห้องไม่ได้
อีกแล้ว
เราก็จะรีบ หนูคิดว่าหนูเป็นคนบ้าที่คุยกับโทรศัพท์มากกว่าหนูเข้าไปในห้องแล้ว
เดี๋ยวจะไปแอบดู
ป้าต่อยบอกว่าหนูเป็นคนบ้า
อิมอิมอิมก็เปิดแอร์สิ
ก็เข้ามาอยู่ในห้องกันแล้ว นะฮะเขามาอยู่ในห้องกันแล้วเย่ อ่าเจ้าเจ้าเออ นึกชื่อไม่ออกกัน ก็มันก็เป็นอะไรประมาณนี้แล้วก็คุมเตียงนะแล้วก็ไปแลกของคนอื่นไปแลกของคุมเตียงอะไรอย่างงู้นอะไรอย่างนี้กัน อุ้ยตายตกเตียง อาการตกเตียงมันไม่มีอะไรมากมายหรอก แต่เราจะเปิดแอร์ดีกว่า เปิดแอร์ดีกว่านะ อู้สีฟ้าไปแล้ว สีฟ้าไปโดยไอเฮก แล้วต่อไปว่า G U E S T N O O B นุ โล มันมันโปรนะมันกาก คนโปรมันคือคนกาก มันคงจะอยู่ไม่ได้ P R E N โป มันโปมันไม่ดี อาการของคนโปนะ เป็นอาการของคนที่ไม่ดีแล้วอยู่ในขั้นที่ต้องรักษาตัว มันโคตรน่าเกลียด
หิวน้ำไงน้ำหมดตู้
Guy for hacking หืม Benius this Guy for fire hacking เดี๋ยวต่อไปว่า yes ใช่ แล้วตอบไปว่าใช่นะ ที่เราตอบไปว่าใช่มันเพราะว่า เพราะว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ ที่หลังเดี๋ยวจะพาคนดังมาเล่นด้วยแล้วกัน สวัสดีนาย ไฮไฮ นี่ โอ้ ใส่เลยละกัน นายได้ชุดสีเขียวมาใส่ใช่ไหม ก็ แล้วอีกคนหนึ่งล่ะมันไปไหน มันไปไหน เดี๋ยวนี้ก็ <laughs> นายเราปวดขี้ ไม่ใช่ ไม่ได้ปวดขี้ อย่าปวดขี้ต่อหน้าคุณผู้ชม เราคุมเตียงมาแค่นี้นะต่อแล้วก็คุมเตียงกันอีก อุ้ยเราปวดโตดอะ ก็อภัยนะที่ตด เราปวดฉี่จัง เออ ใช่เขาว่ากันว่าแคทในห้องน้ำนี่เสียงจะดังมาก มันจะดีมาก ก็มันก็ดีอยู่แล้วละมั้ง นะนะเดี๋ยวเราจะไปตรงกลางกันเลยเอา อ่าลืมไปว่ามีบอกนี่ว่าไว้ไป ไอ้ เกือบหล่นลงไปแล้วละสินะ อืม ทำไม อย่าพูดคำหยาบในคลิปนี้นะ มันไม่ดี คลิปนี้ไม่คำหยาบค่ะ บ้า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  ก็พี่เต้นี่เป็นแรงบันดาลใจเลยนะ พี่เต้เอ็กเซนไฟเออร์คือแรงบันดาลใจให้ทำคลิปนี้ และคลิปนี้อีกอย่างแล้วมันก็นั่นแหละ ไม่ชนะอยู่ดี ไปตรงกลางกัน เดี๋ยวแต่เราก็น่าจะไปสี สีเหลืองนะได้ข่าวว่ามันนั้นเงียบๆไป ไม่ใช่ว่าเงียบๆแล้วมันจะไอ้นั่นนะอ้าวสีเขียวมาไอตัวแฮกไอตัวโปรมา ไม่ใช่นี่หว่าขอบคุณ ขอบคุณที่ไม่ใช่ แต่ว่าไอตัวแฮกไอตัวโปรอ่ะไม่ใช่อ้าวเราตาฝาด เราคือคนที่ตาฝาดง่ายมากๆมันกำลังไปตรงไหน แอบดูนะแอบดู เป็นฟาสต์บิดนี่ว่า มาเลยมาเลย อ้าวที่นี่ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า งั้นเราจะกลับไปที่ฐานเรากันเลยแล้วกัน ทุกคนมันก็ตาฝาดเนาะ สิบสองนาทีแล้วในเกมตอนนี้ บางครั้งก็จะเล่นเซิร์ฟ ซี แซด เกมทีมนะฮะแต่ว่าพอดีว่าตอนนี้เซิร์ฟแบบว่ากำลังมีปัญหากับตัวเรานะเราถูกใส่ร้ายในเซิร์ฟว่าเราโปรนะแต่ที่ไหนได้เราไม่ได้โปรนะแต่ความจริงก็คือเราไม่ได้โปรนั่นเองนะฮะ นายนายต้องการอะไร ต้องการของใช่ไหมพอดีว่าของไม่ drop นะ อ่านี่ในกล่องมีอะไรนี่มีอะไรบ้าง อย่าเห็นแก่ของในนี้มัน Bedwars อย่าเห็นแก่ของ งั้นเดี๋ยวเราจะไปแบบว่า ก็อะไรประมาณนั้น ทำไมเสียงตอนนี้มันเออ ขี้มูกมันติดคอ <laughs> อะไรนะคนขี้มูกติดคอนี่ตายไปนานแล้วฮะ คนขี้มูกติดคอคือคนที่ตายไปนานแล้ว แต่คนที่แบบ ขี้มูกติดจมูกนี่มันก็ธรรมดาธรรมดา นายสตอเป็นนะหรอเดี๋ยวเราเป็นฟาดบิดให้ปะ หืมอืม เราจะไปสีเหี่ยวมั่งเลย หัวร้อนนะอีสีเหี่ยวอีหัวหี ดูกันไอ้คนโปรมีอยู่เปล่า ดีใจจุงมันไม่อยู่แล้ว มันไม่อยู่แล้วไปไปบุกมาเลย อุ๊ยตายเนี่ย ชิบหาย เราต้องมาเนียนอยู่ตรงนี้ เอาเอาเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมาสิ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  มาสิมาสิมาสิ หรือว่าจะสู้หรือว่าจะสู้ เราแค่มาแอบส่องดูเท่านั้นอ่ะเพื่อนเราอยู่ฐานก็ดีดี นายอย่าหัวร้อนแล้วกันเดี๋ยวนายจะตายบ่อย นายนี่มันไม่รู้ซะแล้วว่าฉันคือคนที่คิดข้อเก่ง อย่าคิดเลยนะว่าฉันคิดข้อไม่เก่ง น่าสงสาร จะมาสู้แบบนี้ไม่ได้กลับไปซะ มามา มาเลยมาเลย มานี่ก็จะสู้นะวันนี้ก็จะสู้สู้จะสู้จะสู้ขี้เกียจสู้กับคนพวกนี้ ไปเนี่ยกับฐานขี้เกียจสู้กับคนแบบนี้ คนที่หัวร้อนง่าย น่าเกลียด อย่างนี้แล้วก็อุดเตียงนี้ แล้วเพื่อนเรามันทำเออจุดจุดจุด ทำอีหยัง มาเลยงับมาเลยงับ ว่าไหนเก่งในในทีมในทีมอะ อ่า สู้จี จีโอดีกู ดี แล้วเราก็จะไอ้นี่ เปิดเปิดไป หวังว่าคลิปนี้จะอัปโหลดใน YouTube ได้นะ ไม่ได้นี่จะร้องไห้ ร้องไห้เลยล่ะ เอาทีมเราทำไร ไปกับไปกับ ไปสิงับ พรุ่งนี้วันเกิดนางงับ เดี๋ยวเราก็ เอ่อเดี๋ยวเราก็จะ เราใช้การอย่างนี้ก็ได้ เราต้องต่อให้สูงสูง มาครับมาครับ มีไม้สติ๊กงั้นเหรอ มาสิ พวกนี้คือควาย ไปเถอะไม่อยากยุ่งกับพวกนี้ เอา คนในทีมเราไปอยู่นั้นเอาเกมใกล้จะหมดเวลาแล้ว ใกล้ถึงความจริงที่เราต้องปิดคลิปละ ก็ เราก็จะพากต่อไปอย่างนี้ อ่าเพิ่มเพิ่ม ตรงนี้ก็เลย ก็นั่นแหละเดี๋ยวเล่นเล่นไปมันก็จะชินเอง ชินเองปะวะชินเองปะวะ ปีนปีน อืม <laughs> ตายไปซะโง่จริงๆ แล้วนี่คือเซียนในการเล่นเลยนะเนี่ย เขามาเพราะยังต้องใช้งานอยู่ อืม แต่คือ เกมนี้มันจะยืดยาว อี โอ้ สองนาที ไม่เป็นไรเราตายมาแต่เราเกิดได้ แต่งตัวนี้ก่อน อืม กิฟ ไอเทม ขอไอเทม อืมเอามาเจ็ดอันเลย อืม มันนะทีนี้ ก็ทิ้งเข้ามาเลยแหละ เอาเลเวลสุดท้ายมา ก็นั่นนะฮะ พอให้มันมาจัดแล้วเราก็ ฆ่ามัน มาแล้วตัวหนึ่งมาแล้วตัวหนึ่ง ทำยังกับว่าไม่มีใครอยู่แล้วกันนะ
ใหญ่ ใหญ่ค่ะใหญ่
จะไปเพื่อนเราไป งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนเรามาอยู่ตรงนี้ก็ เราก็เออไปแลก อาหารกินก่อน เอาให้ก็จบมินิเกมกันไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel นี้กันด้วยขอบคุณนะ นานานาสวัสดี